ฮัลโหลแอดมินครับ บอกให้เซิร์ฟ มึงบอกให้พวกกูเจริญใช่ป่ะเดี๋ยวเซิร์ฟมึงก็เจ๊งละไอ้สัตว์ควย
สีไหนมาเนี่ย
เอา เอ้ยฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงใครเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย มึงก๊อปกูไอ้สัตว์
เอาเปล่า
มาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่ามาดิ มาดิไอ้ขี้ลาว
ครับอย่า
โทษโทษมือลั่นมือลั่นมือลั่น
คนจบแล้ว
ต่อยกูต่อยกูต่อยกู
281เหรอ
อย่าไปอย่าไป
ต้อง281เหรอเฮีย
เรื่องของมึงครับ
นะครับเรื่องของมึงครับไอ้สัตว์มึงเปิด story กูเองเว้ยน้อง
A few moments later.
อะไรนะโอ้มันดิดออก
โอ้ยเหี้ยหนีดิ
กระจอกไอ้สัตว์
จ่อยน้อง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอันนี้แต่งตัวงี้เป็นนักเลงครับ
นักเลงนักเลงหรอ
คุณนั่นแหละ
ไม่ได้เป็น
หลังนี้เล่น story ไหมครับ
story ไหมครับ
หลังรีเหลือเจอนะครับ
เจอเลยครับ
มันกด play ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ
วิลื่นแล้วลื่นแล้ว
หลังนี้เจอกันครับผม
นี่ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับเจอหน้ากันแล้ว
A few moments later.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย อันนี้เบานะ คือที่นี่มันเป็นแบบ คือพวกผมคุมอยู่อะ คุณจ่ายค่าเก็บปะ คุณไม่จ่ายคุณก็ไปจ่ายค่าโรงพยาบาลแทนนะครับ
เอามาเก็บนานยังวะ เฮ้ย
เอาเลย
A few moments later.
ฮัลโหลครับแอดมินครับ ว่าละ
แต่งตัวเลยเนี่ยไอ้หนุ่ม
มันเป็น character ครับ
ใช่ แต่ดอกก็ใส่ชุดไม่เหมือนกันช่วยเหลือกันโดยคนละ500,000นะ
เอาดิครับอยากโดนนะครับ
อะไรนะ อยากโดน
ใช่ครับ
ใครอยากโดนอ่ะ
อยากโดนบิน
ไม่ครับ ไอ้แอดฟังนะตอนแรกผมแต่งเสื้อแบบเขาแต่เสื้อมันไม่เหมือน ผมหลังนี้แล้วเข้ามาเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมถึงบอกอยากโดนอ่ะ
เอ้า ก็แอดเห็นเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วพี่ผมก็พูดอย่างนี้ไง
ก็ผมก็มาเตือนหรือเปล่าว่าแต่ชุดไม่เหมือนกันถ้าเล่น airdrop อ่ะ
ขอโทษด้วยครับ
แล้วบอกอยากโดนคืออะไร
ขอโทษเป็นพี่อยู่เลยปะล่ะ นิ่งเลยนิ่งเลย
มึงบอกดิไอ้บอลมึงบอกดิเล่น story
นี่คืออะไร
อะไรนะ
เอางี้แอดเล่น story กับพี่ผมไหม
กูไม่เล่นนะกูแบนอย่างเดียว
หนึ่งหนึ่งมาครับ
แบนทำไมครับ
แบนไหมครับทำอะไรผิดครับ
ท้าทายไง
ผมมีงี้เหรอครับ
อ๋อ
ผมจะแบน
ใช้เหตุผลหน่อยครับ
เหตุผลมันมีอยู่นะรู้ปะเนี่ยท้าทายใบท้าทายแอดมินอ่ะ ไม่เข้ามาอ่านกฎปะเนี่ย
อ่านครับอ่านครับ
ไม่ครับแต่
เช็คได้ครับ
ก็รู้อยู่
พี่ผมไม่ใช่แต่พี่ผม
ไม่ผมแซวแซวไม่ได้เลยเหรอ
คือไม่ friendly เลยเหรอ
นี่คือจะไม่มีอารมณ์ตลกกับประชาชนเลยเหรอไม่มีคือแอดไม่
ไม่
friendly เลยเหรอครับคือไม่ตลกกับประชาชนเลยบ้างเลยเหรอประชาชนเลยเล่นมุกไม่ได้ไงครับ
เปล่า
ไม่แล้วแอดคือแอดไม่ friendly เลยเหรอ
แล้วพูดมึงพูดกูกับประชาชนด้วยนะครับ
แล้วแอดพูดมึงพูดกูประชาชนยังไงอ่ะ
เมื่อกี้พูดดีอะภาพละ
อ้าว
เอา มีครับนะมีครับนะมีครับนะ
มีครับนะ
เอ้า
ผมพูดดีนะ
กูผิดแล้วกันนะ
เออผิด
เห็นไหมแอดพูดมึงพูดกูอ่ะ
โอเคครับ
ไม่แต่กูเตือนก่อนแล้วถ้าแต่ airdrop มันต้องใส่ชุดเหมือนกันนะถึงจะเข้าพวกกันได้อะ
เออ
A few moments later.
ฮัลโหลแอดมินครับ บอกให้เซิร์ฟมึงบอกให้พวกกูเจริญใช่ป่ะเดี๋ยวเซิร์ฟมึงก็เจ๊งไรไอ้สัตว์ควยเหี้ยเซิร์ฟเวอร์กากไอ้ควยแอดมินปากไหมกูให้ไม่เกิน2 เดือนแล้วครับไอ้ควยเหี้ยเซิร์ฟเวอร์กากไอ้ควยคนเล่นหาพ่อมึงไอ้เหี้ยปาไปหาพ่อเหมือนเซิร์ฟเวอร์เจ๊งแล้วปิดหนีแม่งไรไอ้เหี้ยเซิร์ฟกากไอ้ควย อ่อนพ่อมึงอ่อนพ่อมึงอ่ะตัวตัวได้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 
บอทปะเนี่ยบอทปะเนี่ย
บอดพ่อมึงอ่ะ